กรุน้ำหอมผมเองนะครับอ่า
นี่มันกลิ่นของหนุ่มเจ้าชู้นี่นะ
ก็ไม่ถึงกับเจ้าชู้หรอกครับ <laughs> สามกลิ่นครับที่สาวทัก
ตอนนี้ไม่มีใครอยากรู้โลกกลิ่นไหนอยากรู้ว่าใครทัก
เปรี้ยวนิดๆไม่ใช่กลิ่นตัวนะเต้ยเว้ยเฮ้ยเต้ยเว้ยเฮ้ยเต้ยเว้ยเฮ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 ้ยสวัสดีครับเต้ยเว้ยเฮ้ยวันนี้นะครับเราจะมาเปิดกรุน้ำหอมผมเองนะครับผมเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบกลิ่นน้ำหอมอยู่แล้วแต่ว่าทำไมถึงต้องมีหลายกลิ่นด้วยกลิ่นนี้ใช้ในโอกาสไหนกลิ่นนี้ใช้ไปงานไหนแต่ละกลิ่นมันให้ความรู้สึกแตกต่างกันยังไงนะครับกลิ่นที่ได้รับความนิยมจะมีอยู่ในนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดทีละขวดเลยดีกว่าครับเราไม่เรียงกันแบบความชอบนะครับเราจะไปที่ตระกูลของอาร์มานี่ก่อนแล้วกันเป็นตระกูลที่ผมใช้ตั้งแต่มหาวิทยาลัยเลยนะครับเพราะว่ารู้สึกถูกโฉลกมากๆเลยก็คือกลิ่นนี้นะครับจะหมดแล้วด้วยเอ้ยเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับว่าเราไม่มีสปอนเซอร์เข้าแต่อย่างใดแต่เราอยากให้ทุกคนได้รู้นะครับว่ากลิ่นน้ำหอมที่ผมใช้มีกลิ่นอะไรบ้างกลิ่นแรกเลยครับนี่เลยอาร์มานี่ชื่อว่า Acqua di ดี ไอ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าใครรู้ว่าอ่านถูกต้องยังไงก็สามารถพิมพ์มาคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ผมชอบมากๆเลยคือต้องบอกก่อนว่าน้ำหอมเนี่ยถ้าเราทดลองที่กระดาษอะไรแบบนี้มันจะมันจะได้กลิ่นแค่ตัวน้ำหอมแต่พอมาฉีดเข้าผิวหนังของเราเนี่ยมันจะผสมกับกลิ่นตัวของเรามันจะได้เป็นกลิ่นที่เป็นแบบเอกลักษณ์ขึ้นมาแล้วมันจะเป็นกลิ่นที่มันเราจะรู้ว่ากลิ่นนี้จะเข้ากับตัวเราหรือเปล่าอย่างกลิ่นนี้บอกได้เลยว่าแบบหอมมันให้ความรู้สึกแบบเป็นผู้ชายสุขุมนิ่งนุ่มมีความหวานนิดๆแล้วก็มีความโรแมนติกหน่อยๆผมว่าเข้ามากๆไม่รู้ว่าเป็นที่นิยมหรือเปล่าแต่รู้สึกว่ากลิ่นนี้คือแบบฉีดปุ๊บคนจะรู้ว่าเฮ้ยเต้ยมาแล้ว <laughs> เต้ยมาแล้วอย่างนี้เลยนะเออ
ใช้ตั้งแต่มหาลัยนี่แสดงว่าเป็นกลิ่นแรกของน้ำหอมที่ใช้ไหมคะหรือไม่ใช่
ยังไม่ใช่ครับแต่เป็นกลิ่นที่ถูกใจต้นๆในช่วงมหาวิทยาลัยครับผมชอบมากๆอีกอันนึงนะครับเป็นอาร์มานี่เหมือนกันอาร์มานี่โคนนะครับ Perfume นะครับตอนนั้นกลิ่นนี้ออกมาใหม่กลิ่นนี้ออกมาใหม่เราก็เลยไปฉีดตอนนั้นจำได้เลยว่าไปญี่ปุ่นเขาไป duty free เขาก็เลยแบบเนี่ยกลิ่นนี้ออกมาใหม่นะคะเขาก็แนะนำเราก็เลยลองดมลองดู ไม้ๆหน่อยลักษณะสีขวดแล้วก็จะเป็นแบบสีน้ำตาลจะให้ความเป็นแบบไม้โอ๊กอะไรแบบเนี้ยดีแล้วก็ติดทนได้นานพอสมควรครับตึ้งอ่ะต่อไปเราจะมาอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ Burberry นะครับอันนี้ก็ได้มาจาก งานวันเกิดนะครับแฟนคลับซื้อให้ขออนุญาต test หน่อย กลิ่นนี้จะให้ความรู้สึกเป็นเหมือนแบบวัยกำลังโต <laughs> โตแล้วแหละกำลังจะเข้าวัยรุ่นเข้าสู่ช่วงผู้ใหญ่กำลังแบบสมัครทำงานพร้อมที่จะแบบเฮ้ยฉันเป็น businessman ก็ได้เป็นหนุ่มออฟฟิศเต็มตัวแล้วอย่างเงี้ยมีความภาคภูมิใจมีความแบบ ดมไปด้วยคิดจินตนาการไปด้วยมันจะมีความขี้เล่นขี้เล่นอยู่มันไม่ได้แบบสุขุมนิ่งลึกซะทีเดียวมันจะมีความแบบเปรี้ยวนิดๆไม่ใช่กลิ่นตัวนะกลิ่นน้ำหอมมันจะมีความเปรี้ยวปนแบบความเป็นผู้ใหญ่นิดๆมีเสน่ห์หน่อยๆโปรยเสน่ห์นิดๆอะไรเงี้ยไม่ได้แบบนิ่งลึกสุขุมขนาดนั้น
นี่มันกลิ่นของหนุ่มเจ้าชู้นี่นะ
อ่า ก็ไม่ถึงกับเจ้าชู้หรอกครับ <laughs> ถือว่าเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ ดีครับ ดีอ๋อมั่งดีกว่า ดีอ๋อเอ้ยไม่แก้ให้เลย กลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นที่ได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับ Sauvage นะครับ Sauvage เขาก็เลือกพรีเซนเตอร์ได้แบบตรง character มากๆเลยก็คือจอห์นนี่เดฟนะครับจอห์นนี่เดฟบ่งบอกทุกอย่างเลยกลิ่นนั้นเป็นกลิ่นแบบเป็นผู้ชายไงล่ะจอห์นนี่เดฟเป็นผู้ชายไงครับ
สุขุม นิ่ง
สุขุมนิ่ง
เท่
เท่นะอ่าอ่าอ่าอันนี้ใช่เป็นผู้ชายเท่กลิ่นนี้ผมก็จะฉีดให้แบบ character ตัวละครที่ผมไปเล่นแบบมีความเท่ผู้หญิงต้องเหลียวมองนะเป็นหนุ่มแบบเพย์บอยนิดๆอ่ะเป็นอีกหนึ่งกลิ่นที่ชื่นชอบครับ ตึงต่อไปนะครับมากันที่ของส่วน Jo Malone ครับ Jo Malone นะครับกลิ่นแรกก็คือกลิ่น English Oak and Hazelnut นะครับนี่เลยเป็น feel แบบผู้ดีผู้ดีหน่อยอยู่แบบอังกฤษกำลังนั่งแบบเหมือนนั่ง chill ตากอากาศจิบกาแฟกลิ่นประมาณนั้นอ่ะผู้ดีผู้ดีอังกฤษหน่อยเบาสบายไม่ได้หนักมากเหมือนกลิ่นกลิ่นนี้ก็จะหนักอยู่ได้ทั้งวันเลยทีเดียวแต่กลิ่นนี้ค่อนข้างที่จะเบาอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็จะจางไปแล้วแต่สิ่งที่ชอบของทาง Jo Malone เลยนะคือแบบเขาสามารถ mix กลิ่นได้สามารถฉีดกลิ่นนี้กับกลิ่นนี้ได้ผมก็เลยเลือกอีกกลิ่นหนึ่งก็คือกลิ่น Lime Basil and Mandarin นะครับนี่เลยกลิ่นนี้กลิ่นนี้จะออกแบบสดชื่นอ่าผมเลยเลือกสองกลิ่นนี้มาผสมกันเวลาฉีดก็ฉีดแบบผสมกันไปเลยแบบ ไม่ใช่ไม่ได้ฉีดขนาดนั้นแบบฉีดผสมกันแล้วก็มาอย่างนี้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 อ่าตาม basic Lime Basil นะครับก็จะแบบให้ความสดชื่นธรรมชาติธรรมชาติวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสฉีดแล้วแบบอ๋อรู้สึกเย็นสบาย
ผสมกับกลิ่นผู้ดีของทางอังกฤษนะครับ
ผสมกันได้อย่างลงตัวแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกกลิ่นหนึ่งนะครับแล้วก็มีอีกกลิ่นหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากๆเลยของทาง Jo Malone ไปซื้อมาเขาบอกว่ามักต้วนมักเป็นคนใช้มาก็เซเว่นแฟนคลับอย่าว่าผมนะครับผมไปสืบมาเขาน่าจะใช้กลิ่นนี้ซึ่งผมก็ค่อนข้างชอบ Blackberry and Bray นะครับหอมมากหอมมากใช้อยู่แต่ตอนนี้ก็หมดไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอให้หมดอีกสองขวดนี้ก่อนแล้วค่อยไป mix ผสมกลิ่นอื่นเพราะผมเป็นคนชอบเปลี่ยนกลิ่นน้ำหอมไปเรื่อยๆแล้วก็เข้าสู่ตระกูล Chanel นะครับไม่ใช่ Chanel กลิ่นนี้มันกลิ่น Chanel Sport ผมเลือกขวดเล็กเพราะว่าแบบพกพาเวลาแบบไปเล่นกีฬา ไปวิ่งอะไรแบบนี้เวลามันออกมากับกลิ่นเหงื่อเรามันก็ผสมเข้าไปมันจะได้อีกกลิ่นหนึ่งที่มันเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของตัวเราก็ค่อนข้างที่จะหอมเหมือนกันครับกลิ่นนี้หอมมากๆให้แนวเป็นแบบหนุ่มสปอร์ตชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็น Chanel Sport เหมาะสำหรับผู้ชายแมนแมนเหมือนไปเล่นแบบกีฬาแบบไฮโซไฮโซแต่เราไปวิ่งนะ <laughs> อะไรแบบเนี้ยเออ
ตีกอล์ฟไง
อ่าตีกอล์ฟเออใช่ผมก็ไปตีกอล์ฟก็ฉีดกลิ่นนี้แหละกีฬาทุกอย่างเลยก่อนจะไปเล่นผมก็จะเลือกกลิ่นนี้เป็นหลักเลยแล้วต่อไปนะครับก็เป็นกลิ่นน้ำหอมที่ popular มากๆผู้ชายทุกคนต้องรู้จักนะครับก็คือ Chanel Blue นะครับกลิ่นนี้บอกได้เลยว่าหอมติดทนนานมากผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชื่นชอบกลิ่นนี้นะครับ เขาบอกว่าเวลาลองน้ำหอมต้องลองที่ผิวเนาะพอเราฉีดเข้าผิวของเรามันก็จะได้กลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเราพอเดินผ่านนี่คือแบบ หอมมากๆจากที่คนรอบข้างบอกนะครับไม่ไม่ได้ตัวเองบอกแต่ตัวเองก็หอมอยู่แล้วด้วยชื่นชอบเองอยู่แล้วด้วยหอมมากๆแล้วก็ติดทนได้นานทั้งวันเลยก็ว่าได้แต่ต้องเลือกเป็นแบบ perfume นะครับ ถ้าเลือก safe safe เลยผมก็จะเลือกกลิ่นนี้ครับนี่อ่า
กลิ่นฮอตฮิต
ใช่ครับกลิ่นฮอตฮิต
เหมือนเหมือนคิดหน้าสาว
อ่ะ
แบบไหนยังไม่ต้องกิน
มันก็ต้องแต่แล้วแต่คนด้วย
มันก็ต้องแต่แล้วแต่คนด้วย
สาวหวานผมก็จะเลือกกลิ่นเบาๆ safe safe ไปก่อนก็จะเป็นสองกลิ่นนี้ผสมกัน อ่าถ้าเป็นสาวเซ็กซี่เหรอกลิ่นนี้กลิ่นนี้กลิ่นนี้
เฮ้ยแสดงว่ากลิ่นกลิ่นนี้เริ่มสองทางแล้วอ่าเริ่มสองทางแล้ว
อ่าสาวเซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่ ผมก็จะฉีดกลิ่นนี้ไป อ่าเพราะกลิ่นนี้ค่อนข้างที่จะแบบอยู่ได้นานแบบเป็นเอกลักษณ์อะไรแบบนี้มีความเป็นแบบซ่าๆเพย์บอยนิดๆอะไรแบบนี้อ่า มี อยู่สามกลิ่นครับที่สาวทัก
ตอนนี้ไม่มีใครอยากรู้โลกกลิ่นไหนอยากรู้ว่าใครทัก
ก็เป็นทุกคนแหละผู้จัดการทักอะไรแบบนี้แม่ทักเดินลงมาอะไรแบบนี้น้องทักเออเฮ้ยกลิ่นนี้หอมนะอะไรแบบนี้เขาก็เป็นสาวเหมือนกันผู้จัดการก็ผู้หญิงแล้วก็แม่แล้วก็น้องเออ
ไม่เลิกลักเลย
เอ๊ะตอบดีกว่าก็จะเป็นกลุ่มของ Jo Malone อ่าแล้วก็กลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งที่ที่อธิบายไป Blackberry and Bray อ่ากลิ่นนี้ก็จะหอมมากๆแล้วก็มีกลิ่นนี้ครับ Chanel แล้วก็ Giordano Armani Giordano Armani นี่คือกลิ่นน้ำหอมทั้งหมดนะครับที่ผมฉีดแล้วก็ใช้ค่อนข้างที่จะบ่อย เกิดอะไรขึ้นหลบทางให้เขาหน่อยนี่แหละครับคือกลิ่นทั้งหมดนะครับของเต้ยเว้ยเห้ยนะครับบอกได้เลยว่าแต่ละกลิ่นก็จะแตกต่างสไตล์แล้วก็ใช้แต่ละโอกาสไม่เหมือนกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้ไปถ่ายละครใครอยากให้ลองกลิ่นไหนหรือว่าอยากจะให้ไปเปิดเขาเรียกว่าอะไรนะ เปิดกรุกรุไหนกรุอย่างอื่นนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์ได้เปิดกรุหมวกแก๊ปอะไรแบบนี้อ่าเราก็จะมีคลังหมวกแก๊ปของเราเปิดกรุรองเท้าก็บอกเลยว่ามีแต่รองเท้าวิ่งแน่ๆนอน <laughs> ชอบไม่ชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับคลิปเต้ยเว้ยเห้ยจะมาทุกวันพฤหัสห้าโมงเย็นนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้เต้ยเว้ยเห้ยลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นยังไงเจอกันครับผมเย้